วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร รายงานสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า ของสถานีตรวจวัดคุณภาพอากาศของกรุงเทพมหานคร เวลา เจ็ด นาฬิกา โดยค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรวจวัดได้ ยี่สิบสี่จุดห้า ถึง ห้าสิบจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พบว่าเกินมาตรฐานอยู่ในระดับสีส้ม เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ ซึ่งมาตรฐานต้องไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จำนวน ยี่สิบสอง พื้นที่ โดยห้าอันดับแรก พื้นที่ที่มีค่าฝุ่นสูงสุดคือ หนึ่ง เขตลาดกระบัง ด้านหน้าโรงพยาบาลนคราภิบาล ตรวจวัดได้ ห้าสิบจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สอง เขตหนองจอก บริเวณหน้าสำนักงานเขตหนองจอก ตรวจวัดได้ สี่สิบเก้าจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สาม เขตบึงกุ่ม ภายในสำนักงานเขตบึงกุ่ม ตรวจวัดได้ สี่สิบแปดจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สี่ เขตบางนา บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีบางนา ตรวจวัดได้ สี่สิบเจ็ดจุดหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และ ห้า เขตมีนบุรี สวนเฉลิมพระเกียรติรเก้า ตรงข้ามสำนักงานเขตมีนบุรี ตรวจวัดได้ สี่สิบห้าจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และสำหรับข้อแนะนำสุขภาพ คุณภาพอากาศระดับสีส้ม เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ โดยประชาชนทั่วไปใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง เช่นหน้ากากป้องกัน PM สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกอาคาร จำกัดระยะเวลาในการทำกิจกรรม หรือการออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใช้แรงมาก และควรสังเกตอาการผิดปกติ เช่นไอ หายใจลำบาก หรือว่าระคายเคืองตาค่ะ ด้านประชาชนกลุ่มเสี่ยง ใช้อุปกรณ์ป้องกันตนเอง เช่นหน้ากากป้องกัน PM สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกอาคาร และเลี่ยงการทำกิจกรรม หรือการออกกำลังกายกลางแจ้งที่ใช้แรงมาก และให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ หากมีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ค่ะ ด้านปัจจัยที่เกี่ยวข้อง คาดการณ์แนวโน้มสภาพอากาศที่ส่งผลกระทบต่อฝุ่น PM สองจุดห้า โดยสภาพทางอุตุนิยมวิทยา ในช่วงวันที่ เจ็ด ถึง เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ดี ขณะที่ชั้นบรรยากาศใกล้พื้นผิวมีลักษณะเปิดสลับปิด ส่งผลให้ความเข้มข้นของฝุ่นละออง มีแนวโน้มทรงตัวถึงลดลง ส่วนวันที่ สิบ ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ การระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ไม่ดี และอ่อน ขณะมีอินเวอร์ชันเกิดใกล้พื้นผิว ส่งผลให้ความเข้มข้นของฝุ่นละออง มีแนวโน้มทรงตัวถึงเพิ่มขึ้นค่ะ ก่อนจะกลับมาลดลงในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ และคาดการณ์วันนี้มีหมอกในตอนเช้า จากการตรวจสอบข้อมูลจุดความร้อนหรือฮอตสปอตผ่านดาวเทียมจากหน่วยงานนาซาไม่พบจุดความร้อนบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN